สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Fallen Angel นางฟ้าตกสวรรค์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทุเรียนค่ะ บัวลอยทุเรียนไส้ไข่เค็มนะคะ ขั้นตอนแรกวิธีการทำอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ไม่ได้ยากนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ไปเลย สำหรับส่วนประกอบหลักของบัวลอยทุเรียนไส้ไข่เค็มของเรานะคะ มีดังนี้นะคะ ก็จะ แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวแป้งแล้วก็ส่วนของน้ำกะทินะคะ แป้งเราใช้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ทุเรียนนะคะ ทุเรียนเราจะใช้ใน แบบทุเรียนสุกงอมนะคะ ทุเรียนแบบที่มันเละๆนิดนึงเนาะ ทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มในที่นิยมทานกันมันใช้ไม่ได้เนาะ มันแข็งเกิน แล้วก็จะมีในส่วนของไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มจะเป็นในส่วนของไข่แดงเค็มนะคะ เอามาบี้ๆเดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ใช้เป็นไส้ขนมนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำกะทิก็จะมีส่วนประกอบคือกะทิหัวและหางปนกันนะคะ ใบเตย น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็งาขาวคั่วใช้โรยหน้า แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเกลือป่นที่ใช้ตัดรสชาตินะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแป้งของบัวลอยของเรานะคะ จะประกอบด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ให้กะปริมาณเอาให้พอดีกับเนื้อทุเรียนนะคะ ใส่อาจจะยังไม่ต้องมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ กะเอาว่าทุเรียนของเรามีเท่าไหร่เนาะ แล้วก็นำทุเรียนของเราที่แกะออกจากเม็ด แล้วก็เรา ใช้ช้อนขยี้ให้เนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะ เอาเทลงไปในชามผสมเลยนะคะ ทุเรียนนี่ใช้ทุเรียนงอมๆจะดีกว่า ทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มใน มันจะผสมยากนะคะ เพราะเนื้อมันยังแข็งอยู่ ใช้มือผสมนะคะ ให้เข้ากันเนาะ ทุเรียนกับแป้งเข้ากันแล้วก็จะเนื้อเนียนดี ไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดชามผสมด้วยนะคะ แต่ถ้าเราผสมไปแล้วรู้สึกว่าแป้งเยอะเกิน สามารถเติมกะทิลงไปได้นะคะ กะทิเติมทีละน้อยนะคะ มันจะได้ รู้สึกว่าไม่เละเกินไป แต่ถ้าทุเรียนเยอะเกินไปก็เติมแป้งข้าวเหนียวได้เหมือนกันค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าได้ที่แล้วจะเป็นยังไงเนาะ นวดไปเลยนะคะ พอนวดแป้งสักพักแล้วนะคะ แป้งก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะ ไม่ติดชามผสม จะเห็นได้ว่าไม่ติดชามผสมนะคะ แล้วก็จะไม่ติดมือด้วยนะคะ ก็จะนวดง่ายขึ้นเนาะ เนื้อก็จะเนียนๆ นวดไปเรื่อยๆสักพักนะคะ นวดไปให้แป้งเนียนมือดีนะคะ นวดไปก็จะเห็นได้ว่าเนื้อแป้งก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ นวดให้เนียนมือแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เก็บพักแป้งไว้สักครู่เนาะ นะคะ นวดแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะหมักแป้งไว้ พักแป้งในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนผสมของไส้กันเนาะ ไปปั้นไส้กันเนาะ โอเคค่ะ และในส่วนของไส้ไข่เค็มนะคะ เราจะใช้ไข่เค็ม ไข่เค็มที่เป็นไข่เค็มที่เขาขายเป็นฟองที่เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้ใน ในไข่เค็มที่เป็นไข่ดิบที่เขาขายแต่ไข่แดงนะคะ ไม่ใช้แบบนั้น เราใช้แบบนี้เพราะว่าเราอยากได้ texture ของความ รสชาติของความเค็มนะคะ เราจะ หยิบแล้วมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ในไข่ไข่เค็มแบบเนี้ยมันจะมีรสเค็มกว่าแบบที่เป็นขายแต่ไข่แดงดิบๆอย่างนั้นนะคะ เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ปั้น ให้มีลักษณะ กลมๆ ให้ขนาดพอๆกันนะคะ ใหญ่เล็กกว่ากันไม่มากจะได้ต้มง่ายเนาะ ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปห่อขนมกัน และนี่ก็คือไส้ของเรานะคะ ไส้ไข่เค็มของเราที่ปั้นเรียบร้อยเมื่อกี้เนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ขนาดก็จะพอๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เป็นไส้ของแป้งบัวลอยของเราที่เตรียมไว้เนาะ ก็จะหยิบแป้งขึ้นมานะคะ แผ่ ให้ขนาดพอดีกับไส้ที่เราจะห่อนะคะ แผ่แล้วก็หยิบไส้ขึ้นมาใส่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ห่อให้มิดเนาะ ห่อไส้ให้มิดนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ให้มีลักษณะเป็นวงกลมที่สวยงาม หรือจะไม่สวยงามก็แล้วแต่คนปั้นนะคะ ก็ปั้นให้ได้ลักษณะแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ให้แป้งไม่หนาเกินไปนะคะ มันจะได้สุกได้ทั่วถึงเท่ากันเนาะแล้วก็ปั้นลูกต่อไปกันเลยนะคะ แผ่แป้งให้บางๆหน่อยเนาะ ปั้นไม่ให้มีรูเนาะ ก็ปั้นเลย ถ้ามีรูนะคะอ่ามีรูก็ ปิดให้มิดเลยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอน ต่อไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากที่เราใส่ไส้ไข่เค็มในบัวลอยทุเรียนของเราแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้เนาะแป้งที่เหลือสามารถนำไปเป็น ทำเป็นบัวลอยในลักษณะบัวลอยปกติได้เนาะ นี่ค่ะบัวลอยทุเรียนไข่เค็ม บัวลอยปกติ อาจจะดูเหมือนลูกชิ้นแต่มันคือบัวลอยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มบัวลอยของเราแล้วก็ทำน้ำกะทิกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วถึงขั้นตอนการต้มบัวลอยนะคะตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่บัวลอยของเราลงไปในน้ำเดือดเลยนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์คนจะเป็นตะหลิวหรือจะเป็นทัพพีคนก็ได้นะคะคนเพื่อไม่ให้บัวลอยของเราติดกันหรือติดก้นกระทะนะคะ การต้มขอย้ำว่าต้องเป็นน้ำเดือดเลยนะคะ แล้วก็ใส่บัวลอยลงไปทีเดียวเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกระชอนไว้ใช้เวลาตักบัวลอยขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องเตรียมชาม ใส่น้ำ น้ำเย็นไว้นะคะไม่ต้องเย็นมากก็ได้อุณหภูมิให้มันเย็นหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะ บัวลอยสุกแล้วจะตัก ใส่กระชอนแล้วก็ใส่ลงในน้ำได้นะคะเพื่อเป็นการพักบัวลอยนะคะ พอบัวลอยของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ บัวลอยของเราก็จะลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำแป้งหนากว่านี้อาจจะต้องต้มอีกสักพักเนาะ แต่ของเรามันได้แล้วเนาะ ก็จะตักบัวลอยของเราใส่กระชอนไว้เลยนะคะ สะเด็ดน้ำ นะคะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็ ใส่ไปในน้ำเย็นเพื่อที่ จะได้บัวลอยของเราจะไม่ติดกันนะคะ แล้วก็จะได้ลดอุณหภูมิของบัวลอย เนาะ ตักให้หมดเลยนะคะ ตักขึ้นเลย สีอาจจะไม่ได้ เข้มไม่ได้เหลืองมากนะคะ เพราะมันเป็นสีทุเรียนธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ ก็พักไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำบัวลอยที่เราเป็นบัวลอยปกติอะค่ะ บัวลอยเม็ดเล็กๆเนาะใส่ลงไป นี่บัวลอยปกติไม่มีไส้นะคะอันนี้ ถ้าอยากให้สีเข้มอะค่ะ เหลืองๆอาจจะใส่สีผสมอาหารลงไปอีกนิดก็ได้ค่ะ จะได้เป็นบัวลอยทุเรียนสีอาจจะสวยๆหน่อย แต่ของเรามันไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคะ เป็นสีธรรมชาติเนาะ แล้วก็ต้มไว้เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำพักในน้ำเย็นเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำน้ำกะทิกันนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำกะทิแล้วนะคะ ใส่หัวและหางกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ใส่ในชามผสมทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของอ่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป ชอบหวานมากใส่มาก หวานน้อยใส่น้อยเลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย พอใส่ในส่วนของน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดรสชาติด้วยเกลือป่นนะคะ เล็กน้อย ใส่ลงไป แล้วก็จะเติมในส่วนของ อ่ะ จะนำในส่วนของใบเตยลงไปเพื่อที่จะขยำน้ำตาลให้ละลายนะคะ แล้วก็กะทิจะได้มีกลิ่นหอม ขยำจนน้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะคะ ขยำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนี้ไปตั้งไฟ แล้วก็ใส่บัวลอยของเราลงไปนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนผสมที่จะขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ นำกะทิที่คั้นกับน้ำตาลมะพร้าวเมื่อกี้นะคะ ลงตั้งไฟในกระทะได้เลยนะคะ ขึ้นกรองกับกระชอนเพื่อที่จะไม่ให้เศษของใบเตยตกลงไปด้วยนะคะ กรองให้เรียบร้อยแล้วก็เราจะ ตั้งกะทิไว้สักครู่หนึ่งนะคะเคี่ยวให้เผื่อจะมีน้ำตาลอะไรให้มันละลายให้ ให้เข้าที่เนาะแล้วก็ เราจะใส่ในส่วนของบัวลอยที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แต่ตอนนี้ขอเคี่ยวสักพักหนึ่งก่อนเนาะ เคี่ยว ให้พอเดือดไม่ต้องแตกมันนะคะ เคี่ยวสักพักหนึ่ง พอกะทิเดือดเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็ นำในส่วนของอบัวลอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เอาบัวลอยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะเคี่ยวต่อสักพักหนึ่งนะคะ ให้บัวลอยกับน้ำกะทิเข้ากันดีนะคะ พอเราทำการเคี่ยวบัวลอยกับกะทิสักพักแล้วนะคะเราก็จะเติมในส่วนของงาขาวคั่วของเราลงไปนะคะ เพื่อจะ เพิ่มความหอมของตัวบัวลอยของเรานะคะ เติมไปตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ คนค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตักใส่ชามเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาพร้อมเสิร์ฟของเมนูบัวลอยทุเรียนไส้ไข่เค็มของเรานะคะ ไข่เค็มกับทุเรียนหอมๆในน้ำกะทิเข้ากันดี โรยงาขาวเพิ่มความหอมก่อนทาน เพื่อนๆคนไหนถูกใจสามารถทำตามได้นะคะ เมนูนี้ทำตามได้ไม่ยากค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบสามารถกดติดตาม กดไลค์หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นข้อติชมหรือเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะคะ สำหรับช่อง Fallen Angel กับเมนูทุเรียนวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ